เออ วางกล้องไหน
อืม ผมก็จะยุ่งพอถึงเช้ามันก็จะหวียากเข้าใจไหม
ใช่ค่ะ มากันหรือยังเอ่ย เข้ามากันยัง กดไลค์ให้หน่อยได้ไหม เปิดแฟลชหน่อย โอ้ย เปิดแฟลชแล้วมองไม่เห็น ก็ นี่ เออ จะตกละ ดูดูไดฟูเกิดนะ นี่ ไส้ชาเขียวก่อนนะ นะคะ ขอเข้ามาหนึ่งเข้ามาหนึ่งคนนะ ทำได้ ถ้าเข้ามา ขอให้เขา มาดูคลิปน้องอ้วนเนาะ อุ้ย ตก กล้องไม่ดีเลย ไส้อะไรเนาะ ทำไส้อะไรเดี๋ยว เข้ามากัน เข้ายัง โอ้ย โอ้ย
ไป จะได้ไม่ต้องยุ่ง ขวัญหวีเปล่า
นี่นะ เออดีละ แบตหมด เมื่อกี้แบตเริ่มขึ้นมาแล้ว ที่ใส่ ไม่ใช่ตัวสีไม่คันค่ะ น่าจะทำให้พี่หนู เออใช่ใช่ใช่ทำให้มีนะ ว่าเราลองคลิปให้ดู แต่ทำให้มีนะ ไส้อะไรนะ ไม่เข้ามาอีกเหรอ
ไม่กี่สี
มีสิบสอง
ได้กินมีกี่
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด
ยี่สิบสี่
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งสองสี่หก
ก็มียี่สิบสี่ไง
แปด สิบ
สิบสอง
สอง
สิบสี่
สี่ สิบหก
สิบหก สิบแปด
สิบแปด
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบสอง
สองยี่
อีกสองอันอีกอันหนึ่งไปไหนมันมีสิบสองก็ต้องมียี่สิบสี่สิ ไหนนับดูดิ
ใช่มันมียี่สิบสองอัน เอ้า มันหายตัวแล้ว สีหายตัวได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อีกอันนึงไปไหนถามน้อง ยังไม่ไปไหนเลย
นม อันนึงอยู่ไหน เห็นไหม
ฮะ ไม่
สีอีกอันนึงไปไหนมันต้องมีสิบสองดิ
ไม่รู้
ว่าหนึ่งสอง
โหลหนึ่งอ่ะ
สามสี่
ห้า
เอ้ย หนึ่งสองไม่ต้องนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เนี่ยแล้วอีกอันนึงไปไหนยังไม่ได้ไปไหนเลย
ยังไม่ทันได้ดูอันอื่น
เอ้ยอย่าออก
เอาไปไว้ไหน
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทันได้ใช้สีแค่ครั้งเดียว
อ้าวเข้ามายัง
ก็
ฮะ
เรื่องของเข้ามาก่อน
เอาไปไหน
ทำให้ใครทำให้มีนะ ทำให้มีก็ ถ้าถามว่า หนูสุ่มให้ใครเนาะทำให้มีนะ เพราะว่าย่าเขาทิ้ง
โออา
ถุงสุ่มไปแล้ว ครั้งหนึ่งแล้วย่าคงไม่รู้
ไส้ชาเขียวไส้ถั่วแดงเออ
ใช่นะ
อร่อย
ดูหน่อย
มันแกะเทปได้ยังแกะเทปอันเนี้ย
อะไร
แกะเทปอันนี้ได้ยัง มันจะแกะแล้วนะ
ใคร
ฮะ ได้นะ
อะไร นะคะ นี่หนูสุ่มเรานะ
วานแกะอันนี้ได้เลยนะ แกะเลยนะ
อย่าพึ่ง ยังไม่ต้องแกะเธอจะมาน้ำบูดน้ำเบี้ยวไม่ได้นะหนุ่ม
ฉันเป็นคนเลือก เล่นเนี่ยแค่แค่มันแกะตรงเนี้ยเนี่ย
เออแกะก็แกะแต่ว่าทิ้งขยะเรียบร้อยเลย
ทำไมนะทำไมนะ
อื ม เรามีของเล่นให้เธอพรุ่งนี้นะ อย่าลืมเอามาด้วย
เพชรเต็มบ้านเลย
ถุงสุ่มอ่ะ โอเคค่ะ
เพชรเต็มบ้านเลยอ่ะ
มีใครเข้ามา พูดชื่อหน่อย อือหือไอ้หนุ่มเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย บอกว่าให้เก็บด้วยเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย ดูดูมันทำ เต็มบ้านเต็มเมืองเลย โอ้ย เข้ามาแล้วหอมด้วยเนาะ สวยแน่เลย เอ้ยดูแบตก่อนเออแบตสิบเจ็ดแล้วจ้า นะ
เต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วฉันบอก
เอาไป เอาไปเลย
ฉันก็ โอ้โห
เอาไปเลย
อารมณ์รู้มาโบเลยว่าว่าง
เออจะมีไส้อะไรอีกอะไส้สตรอเบอรี่
นัด แล้วก็ใส่
อุ้ยอือหือ
แล้วก็ใส่
กันไกรดูเต็มเต็มเลย
แล้วก็ใส่
นะถ้ามีนดูอยู่นะ
ไส้ ชาไทย
ถ้าโอ๊ย
ไส้ชาไทย
เจนไม่ได้อยู่ที่บ้านนะโอ๊ยอีหนุ่ม กันไกรโดนพี่
มานะคะเดี๋ยวเราก็จะมา
โอ๊ย คะใครที่มาแล้วนะคุยกันเรื่อยๆเลย นะ หนุ่ม ลอกคราบมา หนุ่มอยากเห็นการลอกคราบปะพี่ว่าแหละ หนูมาดูดิ มันลอกคราบ หนูมาดูมันลอกคราบ สีชมพูใช่ไหม ก็ว่าอะไรทำไมออกม่วง
มันออกคราบ ดูดิ เนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยทำไมสีมันเป็นแบบเนี้ยสีชมพูอันเนี้ย มัน
เอ้ยหนุ่มมันโดนพี่หมดแล้ว
ชมพูนี้ ฮะทำไมมันสลับด้านกันวะ
ขยับ
นี่นะคะเราก็จะมาวาดโคอาล่ากันนะคะ
มีคนอยู่ไหม
วาดโคอาล่ากัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้ามาแล้วถามเยอะๆด้วยเนาะ
ไลฟ์สด
ใครมาแล้วก็ นะคะ นะใครมาแล้วก็ถามได้เยอะๆเลยนะ นะคะ คนนี้ถามว่าของขวัญอยู่บ้านกับเจนเหรอ นะคะ เขาไม่ได้อยู่บ้านกับเจนนะคะแต่เราอยู่โอ้ยหนมอย่าขึ้นแบบนี้สินะคะ เอาอยู่บ้าน อย่ามานะหนม
โอเค เพราะอะไรเพราะจะไป
อุ้ยสว่างจ้าสลอู้หู มันจะโดนหน้าพี่แล้วนะหนม นิดเดียว
อะไร
หนุ่มรู้ไหมว่ามันเข้ากองนะขาเนี่ยเออคือทำดีๆไม่เป็น อะไรล่ะอ่ะนะคะพยายามคอมเมนต์นะคะพรุ่งนี้เราจะเอาของเล่นที่ทำมาถ้าทำมาเขียนมาให้หนูเล่นเขียนเองนะคะนะคะมีนพิมพ์เยอะๆเลยขนมทำดีๆนะโอ้ยอย่าเล่นของพี่
อุ้ยทำไมตาสว่างจ้าสว่างเจงจังเลยอ่ะ มาระบายสีง่ายๆอุ้ยมีสีนัวไหมทำไมมันสลับด้านกันนะ
โอ้ยเจ็บหลังแล้ว
กบก็ต้องเป็นสีเขียว
พยายามอ่านคอมเมนต์ให้หมดนะคะขนมช่วยทำถุงสุ่มเหรอคะนี่นะคะช่วยทำจริงนะคะนี่คือถุงสุ่มฉันค่ะนี่คือสุ่มขนมนะคะเนี่ยมันช่วยทำจริงนะคะแต่มันไม่ได้เอามาให้มีนะคะยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะมันไม่ได้เอามาให้มีนะคะมันเอามาทำไอ้กูใบมอนนะคะนะรู้แล้วว่ามีเข้าแล้วนะ
เอ๊ะ